สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิป วิดีโอประกาศขายรถบรรทุกชนิดต่างๆกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีนำเสนอกันอยู่แบบหลากหลายนะครับ หลายคันหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 ล้อ 6 ล้อ รถพ่วง รถหัวคัสซีก็มีประกาศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หลากหลายนะครับ เพื่อคุณลูกค้ากำลังมองหารถ แนวชนิดต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหัวคัสซี เป็นรถดัมเป็นรถเทรลเลอร์รถ6ล้อดัมต่อใหม่ก็มีกันอยู่นะครับ สำหรับตัวที่กำลังจะส่องให้ดูให้ชมกันอยู่นี้ก็เป็น Isuzu Deca 320 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวคัสซีปี 50 นะครับตัวนี้ประกาศขายกันอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับ เกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับสภาพสวยๆนะครับ Isuzu Deca Max Load นะครับตัวนี้เป็นปี 50 นะครับ320 แรงม้าหัวคัสซีสวยๆนะครับ เผื่อคุณลูกค้าจะไปวางดัมเองนะครับ หรือจะให้ทาง อู่วางดัมให้ก็ ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับหรือจะให้ทำเป็นแบบรูปแบบของรถเทรลเลอร์ รถดัมรถล่องอะไรก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ประกาศให้คุณลูกค้าทราบนะครับเป็นรถ2เพลานะครับ เป็นตัว Isuzu Deca ตัวแท้นะครับ Max Load ปี 50 320 แรงม้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คุณลูกค้าก็จะเห็นรถหลายคันนะครับ หลายรูปแบบนะครับมียันรถแบ็คโฮนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอกันอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปต่อๆไป นำเสนอรายการต่อๆไปนะครับอาจจะตรงสายงานที่ท่านกำลังมองหารถไป ชนิดต่างๆ เพื่อที่จะไปใช้งานนะครับเผื่อจะตรงสายงานของท่านนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ทาง YouTube และ Facebook นะครับ10 ล้อหัวคัสซี2เพลานะครับ Isuzu Deca ปี 50 Max Load นะครับ320 แรงม้านะครับ มี ลำโพงมีระบบลากพ่วงให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ คัสซีฟันธงสวยเครื่องแน่นฟิตภายในหัวเก๋งครบนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับประกาศขายหรือคุณลูกค้าจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ หัวคัสซีนี่ก็ทำได้นะครับก็เดี๋ยวมีกระบะสำรอง ยกขึ้นให้คุณลูกค้าจัดทำไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าได้นะครับ หรือจะซื้อเป็น 6 ล้อดัมต่อใหม่นะครับคันนี้ก็ราคา 900,000 กว่าบาทนะครับ เขียนแบบแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเอกสารรอเล่มทะเบียนกันอยู่นะครับ ก็คุณลูกค้าสนใจก็มารับรถไปใช้งานก่อนได้นะครับเพราะแจ้ง จดทะเบียนแจ้งเขียนแบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็มีใบแทนมีป้ายแทนให้คุณลูกค้าได้ไปวิ่ง งานก่อนได้วิ่งกลับบ้านก่อนได้นะครับ รับเป็นป้ายแดงไปก่อนนะครับ ก็หลังจากที่คุณลูกค้ารับรถไปก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็จะได้เล่มทะเบียนนะครับ แบบก็จะออกตามหลังมานะครับพอยื่นเขียนแบบไปวัดแบบไว้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หัวเมกานะครับเครื่องยนต์ก็เป็น JO8C นะครับ210กระบะอลูมิเนียมนะครับ สภาพรถโดยรวมก็คือพร้อมใช้ยางใหม่6เส้นนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 920,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ ชุดแต่งก็มีให้คุณลูกค้ากันพอสมควรนะครับภายในก็ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยางใหม่6เส้นนะครับ ก็มีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่แถบ ทางจังหวัดพะเยานะครับก็ได้ซื้อรถจาก กระผมไปนะครับ ยังไม่ได้รับเล่มทะเบียนนะครับ ก็รถก็รอ ในการเขียนแบบอยู่นะครับก็ หลายวันแล้วนะครับก็คงจะไม่กี่วันก็แบบคงจะออกมาก็จะได้ รีบดำเนินการจดทะเบียน แล้วก็จะรีบส่งแผ่นป้ายไปให้ท่านกำนันที่อยู่ทางพะเยานะครับถ้าหากว่าท่านนั้นได้ ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ต้องขอกราบ ประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจาก แบบทางส่วนกลางของกรุงเทพนะครับยังไม่ได้ส่งเข้ามาที่จังหวัดสุพรรณนะครับ ผมก็พยายามเร่งตามเรื่องให้อยู่นะครับเพื่อที่จะ จดทะเบียนแล้วก็ จะได้ส่งแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนไปให้ท่านกำนันที่อยู่พะเยานะครับ ในการล่าช้าก็ต้องขอประทานอภัยท่านกำนันไว้ด้วยนะครับคือท่านกำนันเองก็ดีนะครับไม่ได้เร่งรัดมาจนเกินไปนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ซื้อรถ ชุดนี้ไปนะครับแบบเดียวกันเลยครับเอกสารแบบเดียวกันนี้เลยครับ คือท่านกำนันรับรถไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เอกสารก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้าใจ ระเบียบการของการเขียนแบบ ระบบการรอคอยของทางขนส่งนะครับซึ่งพอยื่นเขียนแบบแล้วก็ต้องรอประมาณเดือนเศษนะครับ ซึ่งท่านกำนันก็เข้าใจดีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณตรงจุดนี้นะครับ ก็อีกหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหารถลักษณะนี้ไปใช้งานอยู่นะครับก็คันนี้ก็ไปยื่นเขียนแบบแล้วเหมือนกันนะครับก็ คงจะไม่กี่วันนะครับแบบก็คงจะออกมา ถ้าเกิดคุณลูกค้ายังไม่ได้มาตกลงซื้อไปตอนนี้นะครับก็ถ้าเกิด ในภายอีกสักประมาณ 10-20 วันนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบออกคุณลูกค้าก็อาจจะได้เล่มไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่แน่ๆก็คือไปยื่นเขียนแบบไว้หมดแล้วนะครับ คุณลูกค้ารับไปได้เลยนะครับ ก็ไปวิ่งงาน ได้นะครับ มีแผ่นป้ายสำรองให้นะครับ ออกเป็นป้ายแดงให้คุณลูกค้าได้ใช้ไปก่อนนะครับ วิ่งกลับบ้านไปได้นะครับ มีทำพรบให้นะครับ ยางใหม่ 6 เส้นราคา 920,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ก็เป็น 212 แรงม้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หลากหลายนะครับ เดี๋ยวก็จะส่องให้คุณลูกค้าได้ชมหลายๆมุมนะครับ นี่เลยครับ 12 ล้อ Isuzu Deca ตัวนี้ก็ปี 50 นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวก็ราคาล้านกว่าบาทนะครับ ก็ลูกค้าสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น 10 ล้อเมกา260 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อชุบนะครับ ตัวที่2มาตะกี้เป็นรถเทรลเลอร์นะครับอเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นรถ 10 ล้อ รถเกี่ยวข้าว รถแบ็คโฮรถเกรดรถบดอะไรก็ขึ้นได้นะครับ คันมาตะกี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น Isuzu Deca 320 แรงนะครับ 12 ล้อ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ 12 เส้นนะครับ เป็นคอกเกษตรนะครับ มีระบบลากพ่วงตัวเดียวก็ประมาณล้านกว่าบาท แล้วคุณลูกค้าจะซื้อลูกไปด้วยก็ลูกพ่วงก็มีอยู่หลายตัวนะครับที่อู่ ก็ลองมาเที่ยวชมกันดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเลือกซื้อเป็นรถหัวคัสซีหรือเป็นซื้อเป็นแบบแม่ลูกนะครับ ก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เพราะคลิปนี้มีรถ จำนวนหลากหลายแล้วหลายคันนะครับ ก็บางคันก็ชี้แจงรายละเอียดไม่ครบถ้วนก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็พยายามส่องให้เห็นในมุมไกลๆหลายๆคันนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะ ประกาศประชาสัมพันธ์ไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ต้องขอโทษกันไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าข้องใจอยากจะ สนใจขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจอยากจะสอบถามคันไหนเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็ทักทายแอดไลน์กันมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ เป็นเบอร์ที่มีไลน์นะครับ ภายในก็ครบๆนะครับแอร์ก็ติดตั้งกันใหม่เช็คใหม่นะครับ รถสวยทุกคันนะครับ พร้อมใช้นะครับ หรือจะซื้อเป็นแบบ 10 ล้อเมกาเพลาเดียวก็มีนะครับ เป็นตู้ปีกนกนะครับ ก็มีนะครับ ราคาก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ละชิ้นงาน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องประกาศให้คุณลูกค้าทราบเลยนะครับ ต้องอดใจรอจนชมคลิปก็จะจนจบคลิปนะครับ ก็จะเห็นรถหลากหลายนะครับสำหรับตรงนี้ สำหรับตัวนี้ก็เป็นฮีโน่เมกานะครับ 260 แรงม้านะครับ เป็นรถห้างนะครับ ต่อเป็นแบบเทรลเลอร์อเนกประสงค์นะครับจะขึ้นรถ10ล้อขอโทษนะครับจะขึ้นเป็นรถแบ็คโฮรถเกี่ยวข้าวก็ได้นะครับรถไถรถบดนะครับ อเนกประสงค์นะครับเป็นท้ายพับนะครับท้าย2พับนะครับระบบไฮดรอลิกพับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น2เพลา เกียร์เดิมนะครับเกียร์เดิมก็จะเป็นเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบอีตันนะครับตัวนี้ หรือบางท่านก็เรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์นะครับแต่เป็นเกียร์คู่ตัวนะครับ นี่เลยครับต่อใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สภาพก็คือพร้อมใช้จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทุกชิ้นงานนะครับสำหรับตรงจุดนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาล้านกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้จดรายละเอียดมาทั้งหมดนะครับเพียงแต่พยายามส่องแล้วก็ให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับเบื้องต้น ว่าราคาตัวละประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนเศษส่วนต่างหลักหมื่นก็ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้พูดออกไปนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีการผิดพลาดเพราะรถหลายคันนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็ทักทายเข้ามานะครับ ก็จะได้ชี้แจงให้ทราบนะครับคือราคาทุกคันชัดเจนนะครับแต่สำหรับคลิปนี้รถเยอะจริงๆนะครับก็ ไม่สามารถระบุ คันนี้คันนั้นได้นะครับเนื่องจากอาจจะพลาดพูดไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวจะมีการเข้าใจข้อมูลกันคลาดเคลื่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ชมมุมกว้างๆโดยรวมนะครับเผื่อคุณลูกค้าเดินทางไปมา ผ่านมาแถบจังหวัดสุพรรณนะครับจะเข้ามาเยี่ยมชมรถที่อู่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร 0879481821 นะครับคุณลูกค้าแอดไลน์มาก็จะได้แชร์พิกัดให้นะครับ รถพ่วงก็มีอยู่หลายตัวนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นหัวลากนะครับ Isuzu 360 นะครับก็มีนะครับเป็นแบบหัวลาก ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นรถห้างทั้งหมดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับแล้วจัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับคุณลูกค้าใช้เงินดาวน์ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ รถที่ส่องๆอยู่นี่นะครับเกือบจะทุกชิ้นงานนะครับใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ สนใจก็ทักทายแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ราคาจัดไฟแนนซ์ราคาเงินดาวน์ก็อยู่ที่ประมาณ 1-3 แสนบาทนะครับก็น่าจะเลือกได้ทุกคัน ตัวนี้ก็เป็นฮีโน่เมกานะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับกระบะเหล็กแบบสมิธนะครับแต่เป็นดัมเกษตรนะครับ ตัวนี้ก็ สวยนะครับพร้อมใช้คุณลูกค้าจะซื้อตัวเดียวก็ได้นะครับหรือจะซื้อลูกไปด้วยก็ได้นะครับลูกก็มีหลายตัวให้เลือกอยู่นะครับ บางครั้งก็อาจจะสายเพราะว่าลูกอยู่อีกมุมหนึ่งอีกแถบหนึ่งของอู่นะครับก็ อันนี้หลักๆก็จะมาส่องงานรวมๆให้ดูกันตรงจุดนี้นะครับ รถแบคโฮก็มีนะครับตัวนี้ใช้แค่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงหรือ 4,000 ชั่วโมงนี่แหละครับจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับพลาสติกหุ้มคันโทนยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้ก็2 ล้านกว่าบาทนะครับ อย่างสวยมากเลยนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ SK 200นะครับ2 ล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ เพราะรถหลายคันนะครับระบุตัวเลขหลักหมื่นอาจจะไม่ชัดเจนนะครับก็ไม่ได้พูดไปนะครับก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ พูดหรือพากไปแล้วอาจจะผิดพลาดนะครับในตัวหลักหมื่นนะครับแต่ วงเงินหลักๆก็จะพยายามให้ข้อมูลให้ได้รู้ได้ทราบกันเกือบทุกชิ้นงานนะครับ ตัวหลักหมื่นนี้ก็ไม่ได้จดใส่ฝ่ามือมาด้วยนะครับก็เลย ไม่กล้าจะพูดออกไปนะครับกลัวจะผิดนะครับแต่จริงๆราคาก็ไม่แพงนะครับกล้าพูดได้เลยนะครับทุกชิ้นงานนะครับถ้าคุณ ลูกค้าสนใจจะรับไปใช้งานหรือจะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น SK 200นะครับแมคโครนะครับสวยๆนะครับใช้แค่ 4,000 ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดนะครับ พร้อมใช้นะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับสวยๆนะครับสีเดิมครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะได้เป็นหัวลาก Isuzu 36 ก็มี1หัวนะครับสวยๆสดๆนะครับ นี่แหละครับตัวนี้เป็น Isuzu Deca นะครับเป็นหางโลเบตนะครับคุณลูกค้าจะซื้อแต่หางอย่างเดียวก็ได้นะครับเอาหัว36ไปก็ได้นะครับ ตัวลูกก็มองเห็นอยู่ก็มีหลายตัวหลายหางอยู่นะครับแต่ไม่ได้เดินไปส่องนะครับสำหรับวันนี้ก็จะส่องกันอยู่แต่ฝั่งแถบแม่นี้นะครับ ฝั่งของตัวแม่ที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนตัวลูกก็อยู่ด้านหลังนะครับก็มาเลือกชมกันได้นะครับ จะซื้อแต่ลูกหรือซื้อแต่แม่ก็ได้นะครับไม่ ได้กะเกณฑ์นะครับก็เลือกซื้อกันได้ทุกชิ้นงานนะครับ แต่บางตัวบางชิ้นงานก็มีที่เป็นแม่ลูกเป็นรถเข้าชุดอยู่นะครับก็ไม่สามารถจะแยกให้คุณลูกค้าได้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ถ้าตัวไหนแยกได้ก็แยกไปเลยนะครับถ้าตัวไหนแยกไม่ได้ก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวไปหน่อยนะครับก็ชมกันเล่นเพลินๆเหมือนคุณลูกค้าได้เดินเที่ยวตลาดนัดรถยนต์นะครับ พากันชมรถ นะครับ ก็เผื่อจะตรงกับสายงานของท่านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฮีโน่ เป็นหัวซีรีส์7นะครับเบรกแห้ง 12 ล้อเทรลเลอร์เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ที่บ้านเราเลยที่ประเทศไทยเลยนะครับท้ายพับ2พับนะครับ เราย้อนกลับมาที่6ล้อดำนะครับก็ภาพจะไฟๆหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษ ท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับก็ การตัดต่อบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษกันไว้ด้วยนะครับ ชมกันเล่นไปเพลินๆก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกันนะครับ เผื่อคลิปนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ ก็คลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ สนใจจะแอดไลน์เข้ามาก็เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ หรือคุณลูกค้าจะสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ ติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ราคาก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ราคาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ก็จะเป็นราคาเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลากหลายนะครับ แล้วฝากคุณลูกค้าไว้นี่นะครับ มีรถ6ล้ออีก1คันนะครับ ที่ปนเข้ามาในนี้เป็น6ล้อรถล่องนะครับ กระบะยาวกันอยู่ที่6เมตร20ตัวนี้ราคา 450,000 บาทนะครับ เครื่อง212แรงม้านะครับ JO8C กระบะเหล็กนี่นะครับ ยาว6เมตร20นะครับ ราคา 450,000 บาทนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้เครื่องยนต์สวยมากครับ เป็นรถห้างนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น JO8C นะครับ 212 แรงม้า รถดำก็มีกันอยู่หลายคันนะครับ ก็สนใจก็เข้ามาชมกันนะครับ ก็ลูกค้าเดินทางมาไกลๆ ถ้าจะชมตัวไหนก็ระบุมาด้วยนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็เป็นหัวสมอแล้วนะครับ หน้าปัดเป็นจอโค้งแล้วนะครับ หัวไฮเทคตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นตัวนี้นะครับ JO8C นะครับ 212 แรงม้านะครับ นี่เลยครับ เครื่องสวยๆนะครับ กระบะยาวกันอยู่ที่6เมตร20นะครับ เครื่องยนต์คือฟันธงเลยครับ กริปครับ สวยครับ ราคา 450,000 นะครับ คันมาตะกี้นะครับ ส่วนรถพ่วงคันนี้ก็ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,580,000 นะครับ เป็นรถวิ่งข้าวนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สวยใสนะครับ เครื่องยนต์ P11C นะครับ 320 แรงม้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หลากหลายนะครับ สนใจชิ้นงานอันไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca 320 นะครับ 12 ล้อดัมเกษตรนะครับ ราคาก็ล้านกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์บรรทุก รถเกี่ยวรถแบ็คโฮนะครับ ก็ตัวนี้ก็ล้านกว่าบาทล้านนิดๆนะครับ ตัวนี้ เป็น 10 ล้อนะครับ ชุดแต่งก็พอประมาณนะครับ Isuzu Deca 320 แรงม้าปี 50 นะครับ แม็กโหลด ราคาก็ล้านกว่าบาทนะครับ สวยๆนะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับ คุณลูกค้าจะซื้อตัวเดียวหรือจะซื้อลูกพ่วงไปด้วยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คิดว่าท่านนั้นได้เดินมาเที่ยวชมรถมือสองในตลาดรถมือสองก็แล้วกันนะครับ ราคาก็ ชัดเจนเกือบจะชัดเจนทั้งหมดนะครับ เนื่องจากรถหลายคันนะครับ ก็ บางคันก็ไม่ได้แจ้งนะครับ แต่ก็เปิดคร่าวๆให้คุณลูกค้าได้ทราบนะครับ สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับโทรได้สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ยาวไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับหากว่าท่านนั้นชมแล้วเกิดความเบื่อนะครับ ถ้าท่านไม่เบื่อนะครับ ก็ไม่เกิดความเซ็งนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆ ชมกันเล่นๆไปนะครับ เพื่อจะไปตรงสายงานของท่านนะครับ จะซื้อแบบหัวคัสซีหรือจะซื้อแบบ ดัม อะไรก็ได้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ หรือไม่ซื้อไม่หาจะโทรมาสอบถาม พูดคุยเล่นๆก็ได้นะครับ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะครับ อยากจะทราบรายละเอียดประมาณไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากให้ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ หลายๆจังหวัดหลายๆภาคนะครับ ที่ชมวิดีโอ ช่องทางของ YouTube นี่ก็มีการพูดคุยทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็แจ้งพิกัดที่อยู่กันมาหน่อยนะครับ ว่าท่านนั้นได้ชมอยู่ที่จังหวัดอะไรประเทศอะไรนะครับ ก็อยากรู้อยากทราบนะครับ ว่ามีท่านผู้ชมชมกันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วในการรับชมแล้วในการนำเสนอ จะให้นำเสนอในรูปแบบลักษณะยังไงนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ติชมกันได้นะครับเพื่อจะได้นำเสนอ ในแนวทางที่ท่านอยากจะชมนะครับ ก็จะได้ นำเสนอกันไปนะครับ ท่านชมอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อำเภออะไรประเทศอะไรก็อยากทราบนะครับ ว่ามี คุณผู้ชมได้ชมอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านนั้นอยากจะ ให้นำเสนอในลักษณะของการถ่ายรถวิ่งรถจอดภาพนิ่งวิดีโออะไรก็แนะนำทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ชมกันเล่นไปเพลินๆนะครับ จะต้องการฟังเสียง พูดพากย์โฆษณาหรือจะฟังเป็นเสียงมิวสิกอะไรก็ได้นะครับทักทาย เบรกทักทายกันเข้ามาได้นะครับทางช่อง YouTube ก็มีช่องทางให้คอมเมนต์นะครับ หากว่าคลิปวิดีโอนี้ ไม่สบอารมณ์ไม่ถูกใจนะครับก็ ทักทายตักเตือนกันมาได้นะครับ ถ้าถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันหน่อยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับ คุณลูกค้าจะซื้อแต่แม่อย่างเดียวหรือลูกก็ได้ลูกด้วยก็ได้นะครับลูกก็มีอยู่เห็น อยู่ทางด้านโน้นนะครับก็มีอยู่หลายหางนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าพาลูกค้าได้เข้ามาชม ตลาดรถ มือสองที่สุพรรณ กันแบบหลายคันนะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่วิดีโอบางช่วงก็อาจจะมีการวนมาที่เก่านะครับเป็นภาพเก่า ก็เพื่อที่จะ ซ้ำให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีรถขายอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปวิดีโอก็อาจจะมีการวนนิดหน่อยนะครับก็ต้อง ขอโทษอีกหลายๆท่านนะครับถ้าหากว่าท่านนั้นดูแล้วเกิดความเซ็งนะครับก็ พยายามวนให้ดูอีกรอบเพื่อที่คุณลูกค้าจะได้ มองกันชัดๆนะครับ ว่ามีรถอะไรอยู่บ้างนะครับตรงจุดนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอก็ จะยาวไปหน่อยนะครับก็ ชมกันเล่นไปเพลินๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ซื้อเป็นแบบหัวคัสซีก็มีอยู่หลายคันนะครับ ตัวนี้เป็น Hino Series 7นะครับเครื่องยนต์320แรงม้า P11C นะครับ ตัวนี้12ล้อนะครับเขียนแบบเรียบร้อยนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องยนต์320แรงม้านะครับยังไม่ได้ใช้ประเทศไทยเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ P11C นะครับ320แรงม้านะครับ12ล้อเทรลเลอร์อเนกประสงค์นะครับ คุณลูกค้าจะขึ้น200แมคโคร200หรือ รถเกี่ยวข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับทำไว้แข็งแรงนะครับพร้อมใช้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฮีโน่ตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้เป็น10น็อตนะครับ แม่ลูกก็ประมาณ2ล้านกว่าบาทครับสำหรับตัวนี้ รถใหม่นะครับตัวนี้วิ่งแค่20,000 โลหรือไงครับ ประมาณนี้นะครับวิ่งไม่เยอะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ยังไงก็สอบถามกันมานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตัวนี้วิ่ง 200,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้วิ่งน้อยมากครับไม่ใช่ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่บอกว่า 20,000 โลนะครับผิดนะครับตัวนี้วิ่ง 200,000 โลเองนะครับเป็นวิกเตอร์นะครับตัวใหม่แล้วนะครับ10น็อต สำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถ 10 ล้อฮีโน่ FM 3M นะครับ ตัวนี้ 245 แรงม้า ติดเครน 5 ตันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประกาศขายกันอยู่ประมาณ 800,000 บาทนะครับ เป็น 10 ล้อ 2 เพลานะครับ ติดเครน 5 ตันของทอร์นาโดนะครับ พร้อมใช้นะครับ 4 ปลอก 5 ตันนะครับ น้ำหนักยก ตัวนี้ก็ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 800,000 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น 10 ล้อนะครับ ไม่ใช่ 6 ล้อ เป็น 10 ล้อ 2 เพลานะครับ ขึ้นเขาได้เลยนะครับ เป็นฮีโน่ FM 3M นะครับ ส่วนอันนี้เป็นฮีโน่เมกานะครับ 260 แรงม้านะครับ แม่ลูกราคา 1,400,000 บาทนะครับสำหรับพ่วงนี้ สวยๆนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ คัสซีสวย ดัมสวยนะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับ แม่ลูกฮีโน่เมกานะครับ แม่ลูกตัวนี้ก็ราคาตามที่ประกาศเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอนะครับ